อ่ะประคองแขนลูกแขนเต้าเด้อเอาประคองแขนลูก ให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า สาธุเด้อเทวาไทยอินพรหมยมโลกจตุโลกบาลผู้รักษาอยู่สันจาตุบันดวนลงมาผูกแขนในนางลาแต่งงานใหม่ให้สดใสในเด้อให้สดใสลำร้องพองามก็เดิมเข้าทางจิตใจยามีเศร้าเบาบางมั่งแตกห้าในทางเทียงมันยะเอ็นสายปลายขัว พญาแถนทุกขัวผู้บนรอหล่อมาเทพธิดาเมืองแม่นดานแดนเมืองฟ้ามาผูกแขนในนางลาธิดางนางแห่งงามของผูกแขนหนึ่งแขนสองหมู่คุ้ยไพ่พญานาคยมะไก่มอมพนางผู้สิมาเป็นผู้สั่งกับพนาง ให้เว้ากันง่ายๆเด้อลูกหลานเด้อโซ่ให้มีหลายๆเงินงำเงินคำมีมากล้นพลอยแก้วเพชรมณีอุทกาธัมเมอุทกังวลังอรหังพุทโธภูธัมโมดึงพุทโธดึงธัมโมมัดพุทโธอัดด้วยพระคาถาตัญจวโรตัญจวรังตัญจปริตังอรหังพุทโธปิดพุทธปิดหน้าโมปิดหัวนักปิดตัวโมปิดตาพระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้านางลาอยู่กลางพระบางอยู่เก้ากกพระพุทธเจ้าปกกระหม่อมจอมขวัญเสด็จทุกตนทุกองค์พระข้าเธอ